พระภูมิพลคือสยามคือนามไทย จำหลักไว้ทุกดวงใจในแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท jslglobal Media จำกัด และบริษัทในเครือ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุริวิภา ปะปะปะระปะปะ สุริวิภา สุริวิภา
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ วันศุกร์นี้รายการสุริวิภาเรายังอยู่กันที่ Luang Prabang ค่ะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อศุกร์ที่แล้วค่ะ เราให้ไกด์กิติมศักดิ์ของเราพาเที่ยว Luang Prabang กันแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียว นั่นก็คือดรอภิชาติสุประกอบค่ะ ส่วนวันศุกร์นี้เรายังอยู่กันที่นี่ค่ะ Luang Prabang ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจที่ดรอภิชาติ แล้วลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านนะคะ นั่นก็คือน้องกายรัชชานนท์ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจที่ลงทุนด้วยเงิน สามร้อย ล้านบาทค่ะ เป็นธุรกิจที่สืบสานวัฒนธรรมมาเป็นร้อยร้อยปีทีเดียวค่ะ และวันศุกร์นี้คุณผู้ชมค่ะ เราย้ายมาพักอยู่ที่กลางเมือง Luang Prabang เลยค่ะ นี่คือสันติวิลล่าเป็นโรงแรมที่น่ารักเล็ก ๆ สงบค่ะ แล้วก็ห้อมล้อมไปด้วยร้านอาหารสะดวกสบายทีเดียว ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชมรายการสุริวิภาคืนนี้แล้วเนี่ยหลงเสน่ห์ Luang Prabang แล้วก็อย่ารอช้าเก็บกระเป๋าแล้วมาเที่ยวกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือบ้านเรือนทั้งหมดเนี่ย
ฮะ ฮะ
จะอยู่ในสภาพเดิม
เดิมเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
แต่ถ้าจะมี มีการซ่อมแซมหรือหรือจะปรับปรุงอะไรต้องมีการขออนุญาต ถ้าไม่ได้รับอนุญาตนี่อดเลย
จาก อดเลยไม่ได้ครับ
อ๋อเอาเรามาดูบ้าน
อย่างนี้ เรามาดูบ้านเราครับ
บ้านคุณอภิชาติหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
บ้านนี้ซื้อมากี่ปีแล้วคะ
ซื้อมาประมาณสามปีสี่ปีแล้วฮะ
โอ
เมื่อก่อนคือไม่ได้อยู่สภาพนี้นี่คือทำดีที่สุดแล้ว
้
ค่อยๆทำ
เมื่อก่อนสภาพเป็นยังไงอะคะ
สภาพก็คือ เละเทะมาก ครับเละเทะมาก
เดิมทีก็เป็นบ้านอยู่อาศัย
เป็นบ้านอยู่อย่างนี้บ้านอยู่อาศัยใช่ครับ
อยู่อาศัยแต่ว่าเป็นบ้านตั้งแต่กี่ร้อยปีแล้วนะคะ
ร้อยหกสิบห้าปี
โอ
ฮะ
้ ทำไมถึงคิดจะซื้อทั้งๆที่มันก็เก่าอยู่
คือความคิดของผมนะครับว่า Luang Prabang เนี่ยมันโดนได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกทั้งตัวเมือง
ค่ะ
เมื่อเขามีการขายบ้านหลังนี้เนี่ย
อือฮึ
มันคงมีเงินแค่ไหนต่อไปก็คงไม่มีสิทธิ์ซื้อ
อือฮึ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถเราทำเรื่องวัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วถ้าสามารถรักษาวัฒนธรรมของบ้านเรือนเก่าๆไว้ได้เนี่ยมันได้คุณค่าทางจิตใจของเรา
อือฮึอือฮึ
ก็คือ เมื่อสมัยก่อนผมมีความคิดว่า
อือฮึ
ผมจะขอ ทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ได้ไหมแบบนี้
ทำให้สวยกว่าเดิมแบบเดิมนี่แหละ
ทำให้สวยกว่าเดิม เขาบอกว่าสร้างได้แต่ให้ใช้ไม้แบบเก่าทั้งหมดผมอ้าวถ้าเสามันกลมก็ต้องกลมอย่างนี้เสาเหลี่ยมตรงนี้ก็ต้องเหลี่ยมอย่างนี้ผมบอกโอ้โหในเมื่อมันกลมหมดแล้วมันมีเหลี่ยมอยู่อันเดียวเนี่ยขอกลมหมดได้ไหม
แล้วผม อ๋อผมจะได้ให้มันดูกลืนกันไหนๆทำใหม่แล้ว
ไม่มาดูดีเกินเออเออทำไมแล้วไม่ได้เพราะว่าได้รับการลงทะเบียนเป็นมรดกโลกไปแล้ว
อืม อืม
ของทุกชิ้นงานที่อยู่ในหลังนี้แล้วเจ้าของบ้านต้องอนุญาตให้นักท่องเที่ยวหรือข้าราชการถ้าจะเข้ามาถ่ายรูปมาขอดูต้องให้ดูครับ
ต้องให้ดู เพราะฉะนั้นทุกที่
อืม
ทุกที่ใน Luang Prabang
ครับ ขอไปดูได้
มีคอนเซปต์แบบนี้หมด
มีคอนเซ็ปต์แบบนี้หมด
เราสามารถขอเข้าไปดูได้
เข้าเข้าไปดูได้ ที่บ้านโบราณเนี่ยก็จะมีทางคนเราเรียกว่าประตูผีคือช่องข้างบนสองช่องนู้นเห็นไหมฮะ
อ่า
ฮะ คือเขามีความรู้สึกว่าถ้ามีคนตายเนี่ยวิญญาณเนี่ยจะได้ออกทางนี้ได้แต่ตามความคิดขืองผมเนี่ยมันคือช่องระบายอากาศ
อ ม อ่าเขาก็คิดแยบยลของเขามันเป็นโนว์ฮาวของเขา
เออ ใช่เป็นโน้ตฮาวของเขาเป็นระบายอากาศให้ข้างบนเย็น
ค่ะ
มีลมเข้าออกได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ เอ๊ะกระเบื้องเหล่านี้ถ้าเราจะเปลี่ยนก็ต้องแจ้งเขาใช่ไหมคะเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่
โอ้โห ต้องไปแจ้งเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเขาจะมาดูแล้วเราไม่ต้องออกเงิน
ค่ะ
องค์การมรดกโลกเอาเงินมาให้เอากระเบื้องมาให้
เพื่อจะได้เหมือนกัน
เพื่อจะได้เหมือนกัน นี่แหละฮะเขาทำก็คือว่ารักษา การเป็นมรดกโลกทั้งตัวเมืองไว้
อืม ข้ามฝั่งบ้านมาคุณผู้ชมขาฝั่งนี้ก็เป็นวัด
อาราม วัด
ซึ่งมีความสำคัญยังไงคะวัดชื่อว่า
คือ วัดอาราม
ค่ะ
คือคนเราเรียกวัดอาหาม คือวัดอารามเนี่ยเป็นที่อยู่ของปู่เยอย่าเยอ
อือฮึ
ซึ่งปู่เยอย่าเยอเนี่ยคน Luang Prabang ให้ความเคารพนับถือมาก จะเอาออกมาทำพิธีแสดงตอนวันปีใหม่ลาว วันปีใหม่ลาวก็คือวันสงกรานต์
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นกุฏิพระ นี่แหละฮะ เป็นบ้านของ ปู่เยอย่าเยออยู่ในนี้
อืม
คือรูปของท่านเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีสิงห์อยู่ตรงกลาง
อือฮึ
มีปู่กับมีย่า
ค่ะ
นะฮะ มีประวัติความเป็นมา
ยังไงคะ
นะฮะ ก็คือปู่เยอย่าเยอเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะมาให้เกิดพลเมือง Luang Prabang
อ
แล้วก็ให้ช่วยรักษาความอยู่เย็นเป็นสุข
ื ม ให้กับลูกหลาน
ให้กับลูกหลาน
สืบทอดต่อมา
สืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆที่เคารพ
ก็เลยจะเป็นที่เคารพของบรรดาผู้คน
ผู้คนใน Luang Prabang
อ๋อ
นะครับ แล้วแบบคนลาวคน Luang Prabang ไปที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะขออัญเชิญปู่เยอย่าเยอ ไปช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง
ก่อนหน้าที่จะมา Luang Prabang เนี่ย
ครับ
คุณอภิชาติก็ทำธุรกิจที่เวียงจันทร์
ทำอยู่ที่ เรื่องยันสมณเขตอ่าสมณเขตครับ
เวียงจันทร์ใช่ค่ะ ตอนแรกอะทำไมถึงถึงไม่เลือกทำธุรกิจเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปอย่างเช่นอย่างเช่นทำรีสอร์ทโรงแรมหรือร้านอาหาร
ฮะ <laughs> ครับ
แต่อันนี้เกี่ยวกับการเกี่ยวกับการรวมวัฒนธรรมไว้
culture รวมครับ
ค่ะ
เพราะอย่างนี้ฮะวัฒนธรรมไม่มีวันตายไปจากโลกนี้
อันนี้คือสิ่งแรกที่
สิ่งแรกที่คิด
ที่เราเห็นค่ะ
ครับที่เราเห็น
ค่ะ
ถ้าเป็นสินค้าอื่นโอกาสในการตายไปจากตลาดมีสูง นะครับ
ใช่
ประกอบกับ Luang Prabang เป็นเมืองมรดกโลก
อือฮึ
เราก็นั่งคิดว่าสิ่งที่มันขาดหายไป ของเกาะมรดก ที่จริงๆมีอยู่แต่ไม่ได้รวบรวมมาไว้
ไม่ได้ถูกรวบรวมไว้เป็นเรื่องเป็นราวแบบแบบที่เราเก็บไว้ในเฮือน
ครับเป็นเรื่องเป็นราว ครับ
Luang Prabang
ใช่
พื้นดินตรงนี้เนี่ยเราซื้อมาหรือยังไง
ซื้อครับ
ซื้อมาเพื่อที่จะทำการ
เพื่อที่จะทำอันนี้
ธุรกิจนี้โดยตรง
มันเป็นแปลงสุดท้ายที่สามารถก่อสร้างได้
อ้าว
ใน Luang Prabang
อ่ะสมมติว่าหนูแบบมีสตังค์อยากจะซื้อทำรีสอร์ทสักแห่งหนึ่งอ่ะตรงนี้เขาขายเนี่ยซื้อแล้วทำได้ไหม
ครับ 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 เราต้องดูก่อนครับว่าตรงนั้นเนี่ยอนุญาตไหมเรื่องผังเมืองมันมีว่าถ้าเป็นเอ่อ
เขาอนุญาต
ถ้าเป็นที่นาห้ามถม
ค่ะ อือฮึอุ้ย อ่ะโอเค
ที่บึงห้ามถม
ค่ะ
ห้ามก่อสร้าง
อือฮึ
ทีนี้ใน Luang Prabang เองอ่ะเป็นภูเขาล้อมรอบเมือง
ค่ะ
โอกาสที่พื้นดินที่เป็นเนินๆอย่างเงี้ยก็มีน้อยแล้วมีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดมาก
เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่าถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็โชคดีของเราที่ได้ดินผืนนี้มา
ครับ ครับ
ตัวอาคารค่ะเห็นบอกว่าต้องมีทีม research อันดับแรก
อ่าฮะ
research อะไร
ก็เรามีอยู่สองทีม
ค่ะ
อันที่หนึ่ง research ในเรื่อง business ว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำธุรกิจแบบเนี้ยมันจะไปรอดไหม
อือฮึ
อือฮึถ้าไปรอดนานไหม
อือฮึ
อ่าถูกไหมฮะอันที่ทีมที่สอง research ในเรื่องสถาปัตยกรรม คือเราไม่สามารถยกแบบเรือนอยุธยาสุโขทัยมาวางอย่างนี้ได้
อ่าไม่ใช่บ้านเรานี่
ไม่ใช่บ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็นวัฒนธรรมของหลวง Prabang
ใช่ ของ ว้าว
เพราะฉะนั้นทีม research เนี่ยเราก็ใช้เวลา research ของทีมเนี้ยประมาณเกือบสองปี
อือฮึ
ในการศึกษาดูงานวัดวาอารามต่างๆบ้านเก่าศึกษาในเรื่องข้อกฎหมายกฎระเบียบขององค์การมรดกโลกของสำนักผังเมือง
อือฮึ
แล้วก็อีกทีมหนึ่งลืมไปทีม research ด้านวัฒนธรรม ก็คือคุณนาย
เมื่อทุกอย่างโอเคตกลงรัฐบาลโอเคขนาดของธุรกิจคนรอบข้างโอเคเราสร้างเราเริ่มต้นยังไง
ครับ ครับ เรื่องนี้หนักใจเพราะว่าที่นี่เนี่ย เครื่องจักรหนักก็ไม่มีมีไม่มีเลย
ไม่มีเลย เสาที่เราเห็นใหญ่ๆเนี่ยใช้อะไรยก
ใช้ คนกับลอกดึงยกขึ้นมา
จริงเหรอ
ครับ แล้วกระเบื้องที่เห็นบนหลังคาเนี่ย
ค่ะ
มันคนลาวเขาเรียกว่าดินขอ
ค่ะ
ทำมาจากดินเหนียวเป็น handmade แต่ละแผ่น
ที่เราเห็นเล็กๆเนี่ยนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งโครงการใช้หนึ่งล้านแผ่น ใช้เวลาในการผลิตสองปี
ด้วยมือคนปั้น
โดยมือคนปั้นแล้วไปเผาเตาเผาทำได้ละแผ่นแล้วไป
ทำทีละแผ่นทีละแผ่น ทำไมมันถึงนานขนาดนั้นคะ
วัฒนธรรมของที่นี่ศิลปะของการก่อสร้างที่นี่ต้องเป็นดินขอ
อ๋อ
ฮะ เพราะทุกอย่างต้องออกมาเป็นมันไม่ใช่เป็นลาวอย่างเดียวต้องเป็น Luang Prabang ด้วย
อือฮึอ่ะทีนี้ต่ออันนี้อันนี้เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรม
อ่าในการทำ ครับ
ต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
อือหือ
เห็นบอกว่าเมื่อกี้พูดถึงคุณมานพมีจำรัด
ใช่
มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำข้อมูลด้านไหน
วัฒนธรรมด้านฟ้อนรำในการ research หาข้อมูลว่า เอ่อในการในการรำมีหลายแบบรำดวงจำปาเป็นยังไงรำนางแก้วเป็นยังไง
อือฮึ
รำลาวเทิงเป็นยังไงลาวสูงเป็นยังไงลาวกระทบไม้เป็นยังไง
อือฮึ
รามเกียรติ์เป็นยังไงนางสีดานางยักษ์เป็นยังไง คุณนายก็จะมา research ที่นี่แล้วก็ก็ดูเรื่องเสื้อผ้า พร้อมกับนำชุดเข้านำเสนอวัฒนธรรม
ทำไมถึงใช้ คนไทยเป็นผู้ดูแลในเรื่องของการ ออกแบบ ทำไมไม่ใช้คนลาวเลย
ฮะ
มาเป็นผู้ออกแบบในเรื่องของการแสดงทั้งหมด
เพราะว่าอันนี้ด้วยความเคารพ ในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของการเรียนรู้ ด้านไม่ว่าจะเป็นด้าน acting นะฮะด้านแสงสีเสียงด้านโชว์เนี่ย
เป็นสิ่งที่เราเองก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวรู้สึกตื่นตาตื่นใจไปกับแสงสีเสียงในขณะที่กำลังเสพความสวยงามเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่นี่ขณะเดียวกันก็อร็ดอร่อยไปกับอาหาร
อือหือ อืม ใช่ ใช่
ของที่นี่ด้วย
ซึ่งเป็นอาหาร Luang Prabang ซึ่งอยู่ในวัง
ใครเป็นคนดูแล
เออเมนน่ะคือแม่คนที่สอง <laughs> คุณกูดเป็นคนดูแลเป็น
<laughs> ก็คือภรรยานะคะภรรยาถ้างั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะเราจะย้ายไปคุยกับคุณกูดที่นู่น
ภรรยาเป็นคนดูครับ <laughs> ครับครับ
นะคะไปค่ะ
ครับ ฮะ
คุณเวียงพรสุประสวัสดีค่ะ
สบสบายดีค่ะพี่แหม่ม
เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงคุณกูดในเรื่องของอาหาร
อ๋อค่ะ
ว่าเราได้เด้อ
อืม
เออ <laughs> ตายแล้ว
เออ
เดี๋ยวเว้าลาวเลย
ดูสิ พอบอกว่าเป็นเป็นคุณแม่อีกคนหนึ่งของน้องกายหนุ่มแหม่มก็จินตนาการไปว่าน่าจะดูมีอายุกว่านี้สักนิดนึงแต่เธอสวยมากคุณผู้ชม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ๋อขอบ
ค่ะ อันนี้คือ
ขอบใจเด้อ
<laughs> อันนี้เป็นเป็นเป็นชุด
<laughs> ของ
ของของที่นี่
ของลาวแม่นแล้ว
ของเราโดยโดยตรงก็จะใส่เสื้อแบบนี้แล้วก็เป็นผ้าสิ้น
แม่นแล้ว ผ้าสิ้น
อาหาร
อ่า
ที่เราเห็นนะคะคุณกุดค่ะเห็นเป็นเป็นโตกพาข้าว
อือฮึ
ที่นี่จะเรียกพาข้าว
พักพักเข้า
พาเข้าพาเข้า
พาข้าวเออแต่แต่ที่แต่ที่เชียงใหม่เลยก็จะเรียกเป็นขันโตกแต่
พักเข้า อ่ะ
ขันโตก
ทรงจะทรงเหมือนเหมือนกันนะคะ
เรียกเป็นโตก อ่า
แม่นละ
ส่วนสำรับพาข้าวเนี่ย เราวางคอนเซปต์ยังไงทำไมถึงเป็นอาหารของที่นี่
อ๋อ
มันมันจะเข้ากับฝรั่งเหรอฝรั่งกินได้ไหม
กินได้
กินได้
อ่า
เอาตำรับอาหารก่อนเห็นบอกว่ามาจากชาววัง
ฮะ
แม่นแล้ว
คุณกุดชอบทำอาหาร
แม่นละ
อาหารที่เลือกมามีทั้งหมดอะไรบ้าง
มันมีออหลาม แล้วก็
ปอสีไข่
เอ่อ อัวสีไข่
อือหือ
ลากู้
ลากู้แล้วก็แจ่วบอง
เจียวบอง
สลัด
สลัด
สลัดหลวงพระบาง
สลัดหลวงพระบา
สลัด Luang พระบาง
อ่าอ่า
งอือหือแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือตำบักหุ่ง
แม่นแล้ว ตำบักหุ่งหลวง
อ่า
โอ้ยคุณผู้ชมอร่อยอย่างนี้เลย
Prabang <laughs> ตำบักหุ่ง
เออตำบักหุ่งก็ไม่เหมือนกันนะที่เวียงจันทร์ก็จะเป็นตำบักหุ่ง
อ่า
แบบหนึ่ง
อีกอีกแบบหนึ่งแต่พอมาที่นี่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแล้วความโดดเด่นของผ้าสิ้น
อ่าฮะ ใช่ใช่ ครับ อืม
ของผ้าทั้งหมดของชาวลาวมีความเด่นตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราให้คุณกูดอธิบายทางนี้เป็นผ้าเก่าที่ที่ทางคุณกูดแล้วก็ครอบครัวเก็บไว้นำมาแสดงให้ดูที่นี่ด้วย
อืม โอ้ย อืม
แม่นละ
อันนี้คือเก่าแค่ไหนคะคุณกูดคะ
อันนี้ ประมาณร้อยสาวปี
โอ้นี่ห้าม
ร้อยยี่สิบปี
ห้ามซักนะซักไม่ได้
ครับ
ซักบ่ได้
อืม
อันนี้เขาเขาใช้ทำอะไรคะปกติที่บ้านเนี่ย
อันนี้ใส่ไว้แบบติดขอบมุ้ง
เอาไว้แต่งขอบมุ้ง
แม่นละ ขอบมุ้ง
ใช่
อ๋อ
แม่นละ
ของไฮโซเมื่อร้อยยี่สิบปีที่แล้วอ่า
โอ้โอ้ใช่ใช่เพราะว่ากำลังนึกถึงบ้านของของเอ่อผู้ที่มีชาติมีตระกูลเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มุ้งเขาก็จะต้องมีการตกตกแต่ง
ครับตกแต่ง
แม่นละ
ด้วยด้วย
มุ้งครับ
ด้วย
ผ้า
ครับอืม
ผ้า
ผ้าแบบนี้นะคะเอางี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราได้คุยกันในส่วนนี้แล้วเนี่ยช่วงหน้าเราจะมาคุยว่าน้องกายเองนะคะมีส่วนในอะไรบ้างกับการทำธุรกิจนี้แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกและครอบครัวเป็นอย่างไรช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ครับ